หยิบมาคุย กับชมพู่ชุติกร
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังเกศทิพย์บันเทิงนะคะ กลับมาพบกับช่วงหยิบมาคุยกับชมพู่ชุติกรกันค่ะ สัปดาห์นี้นะคะก็เข้าสู่สัปดาห์ของเดือนกันยายนแล้ว ก็คลายมาตรการต่างๆลงบ้างแล้วนะคะ เราไม่เรียกว่าปลดล็อกก็ได้เรียกว่าคลายมาตรการนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่ามาตรการที่คลายล็อกเนี่ยมีตรงไหนยังไงกันบ้างนะคะ ชมพู่จะมาทบทวนให้แฟนๆเกศทิพย์เนี่ยได้เข้าใจแล้วก็ได้ข้อมูลข่าวสารที่ครบถ้วนอีกทีหนึ่งนะคะ หลายๆคนนะคะก็เตรียมแปลนเที่ยวเตรียมแปลนจองตั๋วการเดินทางแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะยังไงเนี่ยก็ยังต้องเซฟตัวเองอยู่ดี เพราะว่าตอนนี้ก็ได้ยินข่าวสายพันธุ์ใหม่เข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้ยังพบที่ญี่ปุ่นอยู่สองราย เดี๋ยวอัปเดตข่าวรอบหน้าชมพู่จะเอามาเล่าให้ฟังนะคะ มาดูมาตรการคลายล็อกในประเทศเรากิจการแต่ละระดับที่พื้นที่แต่ละสีเนี่ยที่สามารถเปิดใช้ได้นะคะ ตอนนี้นะคะพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยเขาไม่จำกัดการเดินทางแต่ขอความร่วมมือค่ะ ห้ามออกนอกบ้านช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึงตีสี่นะคะ แล้วก็เรื่องการขนส่งบริการข้ามเขตพื้นที่ระดับสถานการณ์เนี่ยก็คือสมมุติมีเหตุจำเป็นต้องไปเนี่ยก็ดูเหตุการณ์ดูความสำคัญจำเป็นนะคะ ส่วนด้านกิจกรรมเนี่ยยังห้ามจัดกิจกรรมที่รวมคนมากกว่า ยี่สิบห้า คนอยู่นะคะ ส่วนร้านอาหารนะคะก็เริ่มเปิดแล้วเมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมา ร้านอาหารที่มันไม่มีเครื่องปรับอากาศเนี่ยสามารถนั่งบริโภคในร้านได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ร้านอาหารที่มีเครื่องปรับอากาศเนี่ยนั่งบริโภคในร้านได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือครึ่งหนึ่งเหมือนตอนที่มีมาตรการล็อกมาครั้งก่อนๆนะคะ แล้วก็เกณฑ์ของผู้ให้บริการก็คือว่าไม่มีการจำหน่ายสุราในร้าน แล้วก็เปิดได้ไม่เกิน สองทุ่มค่ะ ในพื้นที่สีแดงนะคะ ส่วนศูนย์การค้าแล้วก็ห้างสรรพสินค้า การจัดอะไรแบบนี้ก็จัดแบบมีเงื่อนไขห้ามจัดงานอีเวนต์หรือเปิดตัวสินค้าที่มีคนแบบรุมกันเยอะๆนะคะ ส่วนกิจการร้านเสริมสวย ร้านตัดผมหรือแต่งผมเนี่ยเปิดได้เฉพาะตัดผมเท่านั้นนะคะ เมื่อวานนี้ได้ยินข่าวมาแว่วว่าอนุโลมให้ในกรณีที่เหมือนกับว่าทำสีผมแล้วมันอาจจะเกินหนึ่งชั่วโมง แต่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าอนุญาตให้ทำสีผมหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ขั้นต้นคือตัดผมหนึ่งรายต่อลูกค้าหนึ่งคนเนี่ยทำได้ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ก็ลอง ดูกันละกันนะคะ มันดูเรื่องความปลอดภัยด้วย ส่วนคลินิกเสริมสวยนะคะ เปิดจำหน่ายสินค้าเท่านั้น ไม่มีการฉีดการทำการอะไรทั้งนั้น ยกเว้นการเตรียมความพร้อมหรือจองล่วงหน้านะคะ ก็ยังมีอนุโลมในข้อกฎของเขาอยู่นะคะ เปิดได้ไม่เกิน ยี่สิบนาฬิกาก็คือ สองทุ่มนะคะ ส่วนกิจการต่างๆที่ยังไม่เปิดให้บริการนะคะ ในพื้นที่สีแดงเนี่ยก็จะเป็นพวกสถาบันกวดวิชาโรงภาพยนตร์สปาสวนสนุกสวนน้ำฟิตเนสออกกำลังกายสระว่ายน้ำห้องจัดประชุมห้องจัดเลี้ยงนะคะ พวกนี้ก็ยังเป็นข้อกำหนดต่างๆ ส่วนสนามกีฬาอะไรแบบนี้นะคะ ก็ยังให้ไม่เกิน ยี่สิบนาฬิกาค่ะ แล้วก็ไม่ให้รวมกลุ่มกันคนเยอะๆนะคะพื้นที่สีแดงเนี่ยก็ค่อนข้างจะเข้มข้นนิดนึงนะคะ ส่วนสีส้มการจัดกิจกรรมเนี่ยให้รวมได้ร้อยคนนะคะ แต่ว่าไม่ให้เกินของพื้นที่สีแดงเนี่ยให้รวมคนหรือทำกิจกรรมเนี่ยไม่เกินห้าสิบคนนะคะ เขาจะมีข้อแม้แยกย่อยอีกทีนึงนะคะ ส่วนพื้นที่สีเหลืองเนี่ยการจัดกิจกรรมที่มีการรวมคนเนี่ยไม่เกินสองร้อยคนได้ค่ะ แต่ต้องอยู่ในพื้นที่สีเหลืองนะคะ แล้วก็ในพื้นที่สีเขียวเนี่ยก็คือจัดกิจกรรมได้เลย รวมคนได้มากกว่า ห้าร้อย คน แต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ พูดถึงมาตรการที่ออกมาต่างๆเนี่ยค่อนข้างละเอียดแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้น มาดูกันเรื่องของชุดตรวจ Antigen Test Kit นะคะ ก็คือเป็นอักษรย่อคือ เอ ที เค ที่หลายๆคนรู้จักนะคะ แฟนๆเกศทิพย์หลายๆคนเนี่ยที่ยังไปทำงานอยู่ ไม่ได้ล็อกดาวน์อะไรกับใครเขาน่าจะรู้จักตัวนี้ดี มันไม่ใช่เป็นการตรวจที่แบบสวอปใหญ่อะนะคะตอนนี้ทางสปสช.เนี่ยก็ได้ซื้อชุดนี้มาแล้วก็มีขั้นตอนต่างๆนะคะที่จะแจกกับประชาชนด้วยนะคะ รายละเอียดเนี่ยจะเริ่มในวันที่ แปดถึงเก้า กันยายนนี้นะคะ ก็คือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ หรือสปสช.เนี่ยเตรียมกระจายชุดตรวจโควิด สิบเก้า Antigen Test Kit นะคะ หรือ เอ ที เค จำนวน แปดจุดห้า ล้านชุด โดยส่วนของประชาชนเนี่ยกลุ่มเสี่ยงที่จะรับ เอ ที เค ให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังจำได้ไหมคะ แอปพลิเคชันนี้เราใช้กันทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งหรือว่าไทยชนะมาก่อนนะคะ เรื่องการจ่ายสตางค์ผ่านแอปเป๋าตังนะคะ ซึ่งคาดว่าจะเริ่มกระจายให้กับประชาชนในช่วงวันที่ แปดถึงเก้า กันยายนนี้ ก็จะประมาณวัน พุธแล้วก็พฤหัสหน้านะคะ โดยผ่านแอปพลิเคชันก็คือเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำแบบคัดกรองความเสี่ยงเขาจะมีแบบฟอร์มมาให้เราทำนะคะ แล้วก็กดรับชุดโควิด สิบเก้า หากผลประเมินพบว่าอยู่ในเกณฑ์กลุ่มเสี่ยง ก็ให้เข้ารับชุดตรวจ เอ ที เค ตามหน่วยงานที่ระบุไว้ในพื้นที่ของเรานะคะ สแกน คิว อาร์ Code ในระบบแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อกดยืนยันตัวตนนะคะ แล้วก็ไปรับชุด เอ ที เค ฟรีที่หน่วยบริการที่จะจ่ายชุดให้กับเรา สอง ชุด สำหรับการตรวจ สอง ครั้งนะคะ คุณผู้ฟัง ก็คือเขาจะให้เรามา สอง ชุด ถ้าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงและเราลงทะเบียนผ่านเรียบร้อย เราก็ไปรับในเขตที่เขาระบุใกล้บ้านเรานะคะ การตรวจ สอง ครั้งก็คือ สมมุติว่า วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมคะ ชมพู่ตรวจแล้วหนึ่งครั้ง เขาจะให้มาสองชุด อีกห้าวันนับไปค่ะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ วันศุกร์ก็ตรวจอีกหนึ่งครั้งสำหรับคนที่มีความเสี่ยงหรือว่าต้องไปทำงาน พร้อมกับรับคำดูแลตัวเองนะคะ กับคนที่ให้ชุดตรวจเรามานะคะ แต่จริงๆแล้วมันมีวิธีการที่อ่านแล้วก็เข้าใจได้เองเลยนะคะ การใช้ชุดนี้ กรณีที่มีผลเป็นบวกนะคะ หรือตรวจพบเชื้อเนี่ยคุณก็สามารถเข้าสู่ระบบการดูแลแบบ Home Isolation ได้เลย สามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะว่าแอปพลิเคชันเนี้ยมันจะรองรับข้อมูลนี้ได้ประมาณวันไหนเราสามารถทำได้ไหม ก็จะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ มาพูดถึงเรื่อง ระหว่างที่เรารอเนี่ย ก็ มีการบริการตรวจเชิงรุกสำหรับคนที่บอกโหรออีกหลายวันเลยนะคะ ก็คือ แปดเก้า แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า มาดูหน่วยงานอันนี้ค่ะ หน่วยบริการตรวจเชิงรุกโควิด อันนี้จากเพจไทยรู้สู้โควิดนะคะ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบกันยายนนี้นะคะ ก็คือสำหรับใครที่อยากจะไปตรวจนะคะ ในกรุงเทพนะคะ ก็มีลานกีฬาพัฒน์สองนะคะ ถนนพระรามหกราชเทวีนะคะ กลุ่มที่สองก็เป็นกลุ่มกรุงเทพเหนือที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคารจอดรถแถวหลักสี่อะค่ะ ใครอยู่ใกล้ๆแถวนั้นก็สามารถไปตรวจได้เลยนะคะ กลุ่มที่สามค่ะ กลุ่มกรุงเทพตะวันออกที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสองพรรษาเขตมีนบุรีนะคะ ที่มีการบริการตรวจนะคะ กลุ่มที่สี่ กลุ่มกรุงเทพใต้ที่วัดด่านแขวงบางพงพางเขตยานนาวานะคะ กลุ่มที่ห้า กลุ่มกรุงเทพธนเหนือนะคะที่ลานใต้สะพานพระรามแปดเขตบางพลัดนั่นเองนะคะ แล้วก็กลุ่มที่หกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มกรุงธนใต้ที่ตลาดบางแคพิลมเขตบางแคนะคะ ประชาชนที่จะไปตรวจทั้งหกจุดนี้ก็ขอให้เตรียมนะคะ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือบัตรประชาชนตัวจริง พร้อมสำเนาสองใบนะคะ อย่าลืมถ่ายสำเนาไปด้วย แล้วก็ปากกาส่วนตัวเพื่อเลี่ยงการสัมผัสสิ่งของร่วมกับผู้อื่นนะคะอันนี้จะตรวจตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบกันยายนเลยนะคะ คุณผู้ฟัง ส่วนการบริการต่างๆเนี่ยก็ติดตามข่าวได้นะคะ สำหรับใครที่มี Facebook มีการติดตามข่าวอยู่แล้วนะคะ ก็จะได้รับข่าวเรื่อยๆนะคะ ส่วนตอนนี้ก็คือถึงแม้จะคลายมาตรการคลายล็อกแล้วนะคะ ก็อยากให้แบบคุณผู้ฟังเนี่ยก็ยังระวังตัวอยู่ ส่วนใครจะไปเที่ยวอะไรแบบนี้ หรือว่ามีธุระต้องจำเป็นไปต่างจังหวัดเนี่ยก็ศึกษาข้อมูลด้วยนะคะ เพราะว่าจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยมีเงื่อนไขไม่เหมือนกันนะคะ มาดูที่จังหวัดพิษณุโลกและชุมพรเนี่ยเขาจะให้ดาวน์โหลดแอปติดตามตัวเลยนะคะ แล้วก็กักตัวที่ปลายทาง สิบสี่ วันนะคะ ทุกกรณีไม่มียกเว้นนะคะ อันนี้ต้องดูดีๆนะคะ จะไปพิษณุโลกจะไปชุมพรโดนกักตัวที่ปลายทางนะคะ ส่วนภูเก็ตแล้วก็กระบี่นะคะ จะต้อง มีการตรวจ เอ ที เค ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ตรวจคัดกรองโดยแพทย์เท่านั้นค่อนข้างจะมีเงื่อนไขเยอะนะคะ แล้วก็ต้องมีใบรับรองการฉีดวัคซีน สอง เข็มนะคะ หรือไม่เคยติดเชื้อมาก่อน ถ้าติดเชื้อก็ไม่เกิน เก้าสิบ วัน หัวหินและตรังก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันติดตามตัว แสดงใบรับรองการฉีดวัคซีน สอง เข็ม หรือเคยติดเชื้อที่ผ่านมาไม่เกิน เก้าสิบ วันนะคะ จังหวัดแพร่ น่าน สกลนคร อุดรธานี เชียงใหม่ บุรีรัมย์ โหลดแอปพลิเคชันติดตัว แสดงการรับรองฉีดวัคซีน สอง เข็ม แล้วก็อาจจะถูกตรวจ การติดเชื้อที่ปลายทางด้วยนะคะ ก็คือหมายถึงอาจจะมีการ swab หรือไม่ก็ เอ ที เค ปลายทางด้วยนะคะ ส่วนขอนแก่น อุบลราชธานีก็ต้องโหลดแอปพลิเคชันติดตามตัว แสดงใบรับรองการฉีดครบ สอง เข็ม แล้วก็แสดงใบรับรองการปลอดเชื้อโควิด สิบเก้า จากการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ อันนี้ไม่เอาแบบตรวจเองด้วยนะคะ เอาตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ แบบตรวจสวอปใหญ่เลยนะคะ ส่วนเชียงรายหาดใหญ่นะคะ นครพนมเนี่ย ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันติดตามตัว ให้โชว์ แสดงใบรับรองการฉีดวัคซีนครบ สอง เข็ม และแสดงใบรับรองการปลอดเชื้อโควิด สิบเก้า ในรูปแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือ เอ ที เค ที่ตรวจคัดกรองโดยแพทย์เท่านั้น อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ เอ ที เค เนี่ยพอตรวจเสร็จก็ต้องแบบมีแพทย์เซ็นรับรองประมาณนั้น แล้วก็จังหวัดระนองนะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ มีการโหลดแอปพลิเคชันติดตามตัว แสดงใบรับรองการฉีดครบ สอง เข็ม แล้วก็ตรวจคัดกรอง อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือ เอ ที เค ที่ตรวจคัดกรองโดยแพทย์เท่านั้นนะคะ ส่วนสุราษฎร์ธานีก็ไม่มีเงื่อนไขอะไรมาก แค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันติดตามตัวเท่านั้น ว่าเราเนี่ยไปไหนจังหวัดนี้บ้างจุดไหนบ้างนะคะ ส่วนกรุงเทพ ดอนเมืองสุวรรณภูมิเลยนราธิวาสและสนามบินอุตภเปาไม่มีมาตรการคัดกรอง ใจหนึ่งก็ถอนหายใจนะคะว่าเออใครก็ได้เนอะสามารถมากรุงเทพได้เลยเป็นแหล่งรวมเลยคุณมาจากตรงไหนคุณมีเชื้อมีอะไรมาก็คือไม่ต้องไม่มีมาตรการอะไรเลยก็ค่อนข้างน่ากลัว แต่จริงๆแล้วเนี่ยชมพู่คิดว่าหลายๆท่านเนี่ยก็คงจะแบบชินกับการอยู่บ้านแล้วล่ะทำอาหารกินเองบางท่านก็สั่งเนาะแต่ที่บ้านชมพู่นี่ก็เริ่มชินแล้วทำอาหารกินเองเริ่มไม่ค่อยว้อนจะออกข้างนอก ไปเท่าที่จำเป็นจริงๆก็อยากให้ใช้ชีวิตกับโควิดแบบนี้นะคะ ไปแบบมีความสุขดีกว่า <laughs> ก็ไม่รู้ว่าวันไหนจะล็อกดาวน์อีก เราก็อยู่บ้านเนี่ยแหละปลอดภัยที่สุด ถ้าออกไปไหนก็ save ตัวเองเหมือนที่ทุกครั้งที่เคยพูดมานะคะ สำหรับสัปดาห์นี้หยิบมาคุยกับชมพู่ชุติกรนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยจากโควิดนะคะ สัปดาห์นี้ลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ